ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ เอ็น บี เอ เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล เอ็น บี เอ สหรัฐอเมริกาเช้าวันพฤหัสบดีครับเป็นคู่เอกอีกหนึ่งคู่การพบกันระหว่างเจ้าบ้านสะพานทอง Golden State Warriors วันนี้เปิดบ้านเชสเซ็นเตอร์ สิบโมงเช้าตามเวลาในประเทศไทยต้อนรับการเยือนของเหยี่ยวหนุ่ม Atlanta Hawks โดยโค้ชของเจ้าบ้านสะพานทองคือยอดโค้ชอย่างสตีฟเคอร์ครับวันนี้จะได้ดวลกับทางด้านควินชไนเดอร์ครับก็เป็นคู่รักคู่แค้นเก่าครับสำหรับคู่นี้ครับ โดยผลงานเกมล่าสุดของสะพานทอง Golden State Warriors ครับหลังจากที่ชนะมาสามเกมรวดบุกไปเยือนคลิปเปอร์แล้วก็แพ้ไปแบบหวุดหวิดครับ เก้าสิบเก้าต่อหนึ่งร้อยสอง โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นพี่แกงสตีเฟนเคอรียี่สิบหกแต้มเจ็ดรีบาวด์หกแอสซิสต์เสริมด้วยแอนดรูว์วิกกินส์ครับยี่สิบสองแต้มสามรีบาวด์ครับส่วนโจนาธานคูมินกามีสิบสองแต้มสองรีบาวด์สามแอสซิสต์ แต่สุดท้ายครับสะพานทองก็พลาดโอกาสในการตีเสมอคลิปเปอร์ในช่วงนาทีสุดท้ายครับก็แพ้ไปแค่สามคะแนนเท่านั้น ส่วนผลงานของ Atlanta Hawks เกมล่าสุดครับบุกไปชนะราชันซาคราเมนโตคิงได้แบบสวยงามครับหนึ่งร้อยเก้าต่อหนึ่งร้อยแปด โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นเดียนเรฮันเตอร์ยี่สิบสี่แต้มสองรีบาวด์หนึ่งแอสซิสต์ เสริมด้วยซัคคารีริซาเชอร์ดราฟอันดับหนึ่ง สองพันยี่สิบสี่ครับสิบแปดแต้มสามรีบาวด์สองแอสซิสต์ ไดเซลแดเนียลช่วยกดอีกสิบสี่แต้มแปดรีบาวด์ครับเทรยังมีแค่เจ็ดแต้มเท่านั้นแต่มีถึงสิบเก้าแอสซิสต์และนี่ก็เป็นปัจจัยหลักครับที่ทำให้แอตแลนตาฮอคส์สามารถบุกมาพลิกชนะซาคราเมนโตคิงได้นะฮะถึงถิ่นครับ ก็สร้างความมั่นใจกับฮอกพอสมควรครับ โดยผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ของทั้งสองทีมเจ้าบ้านพอยต์การ์ดแน่นอนพี่แกงสตีเฟนเคอรีโดยเกมนี้จะได้ดวลกับแม่ทัพเหยี่ยวหนุ่มเทรยังครับเจ้าพ่อแห่งการยิงไกลจากโลโก้ตำแหน่งนี้ผมชอบพี่แกงมากกว่า ไปที่ตำแหน่งชูติ้งการ์ดครับฝั่งวอริเออร์ยังคงใช้เลนดี้วอเตอร์สครับวันนี้จะได้ดวลกับไดเซลแดเนียลส์ครับตำแหน่งนี้ก็ต้องบอกว่าไดเซลแดเนียลส์ดูดีกว่าเล็กน้อยครับ ไปกันต่อที่ตำแหน่ง small forward ครับฝั่งเจ้าบ้านครับน่าจะใช้เป็นเอนดรูวิกกินส์เหมือนเดิมครับดวลกับซัคคารีริซาเชอร์โดยดีกรีของซัคคารีริซาเชอร์คือดราฟอันดับหนึ่งปี สองพันยี่สิบสี่ ไปกันต่อที่ตำแหน่ง power forward ครับพี่บัวเขียวเดรมอนกรีนบัญชาการเกมรับดวลกับจาเลนจอห์นสันคนนี้โดดเด่นทั้งเกมรุกเกมรับแต่ส่วนตัวชอบความเก๋าลูกเก๋าของเดรมอนกรีน ส่วนเซนเตอร์คู่วงในฝั่งเจ้าบ้านครับยังคงใช้ดาวรุ่งอย่าง ที เจ ดี ครับเทรนส์แจ็กสันเดวิสจะได้ดวลกับจอมเก๋าอย่างคลินคาเปล่าซึ่งการรีบาวก็ต้องบอกว่าคลินคาเปล่าไม่เป็นรองครับเทรนส์แจ็กสันเดวิสได้เปรียบเรื่องความสด ผู้เล่นบาดเจ็บฝั่งเจ้าบ้านเท่าที่เช็คล่าสุดครับที่ลงสนามไม่ได้แน่นอนคือเดียนโทนี่เมลตันครับที่บาดเจ็บบริเวณหัวเข่าส่วนทางด้านแอตแลนตาฮอคส์ครับที่ลงไม่ได้ชัวร์ๆคือทางด้านบ็อกดานบ็อกดานวิชครับตัวยิงสามคะแนนครับอาการเจ็บ hamstring น่าจะกลับมาได้ครับหลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ครับ และนี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมที่ลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกฝั่งเจ้าบ้านครับวอริเออร์ประกอบไปด้วยพี่แกงสตีเฟนเคอรีลินดี้วอเตอร์สแอนดรูว์วิกกินส์เดรมอนกรีนและเทรนซ์แจ็กสันเดวิส ส่วนแอตแลนตาฮอคส์ทีมเยือนครับเหยี่ยวหนุ่มประกอบไปด้วยเทรยังเดเซลเดเนียลซัคคารีริซาเชอร์จาเลนจอห์นสันและคลินคาเปล่า โดยเจ้าบ้านสะพานทองโกลเด้นสเตทวอริเออร์รั้งอันดับสองในสายตะวันตกชนะสิบแพ้สามส่วนแอตแลนตาฮอคส์ครับรั้งอันดับห้าในสายตะวันออกชนะเจ็ดแพ้แปดเกมครับ Key MATCHUP ในวันนี้ครับเป็นการดวลกันระหว่างสองยอด point guard สตีเฟนเคอรีพี่แกงครับซีซั่นนี้ ยี่สิบสามจุดศูนย์ แต้มต่อเกมครับส่วนทางด้านเทรยังครับ ยี่สิบสองจุดหก แต้มต่อเกม แต่เทรยังจะโดดเด่นเรื่องของการแอสซิสต์เป็นอย่างมากครับค่าเฉลี่ย สิบเอ็ดจุดหก ครั้งต่อเกมครับถือว่าสูงมาก และสตีเฟนเคอรีมีเปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในซีซั่นนี้ครับก็ถือว่ายังอยู่ในระดับที่ดีครับ ทัศนะจารย์เจในคู่นี้ครับเป็นบาสที่น่าดูอีกหนึ่งคู่ครับสะพานทองเป็นทีมที่เล่นแบบครบเครื่องครับแล้วก็ดีเรื่องการยิงสามคะแนนส่วนแอตแลนตาฮอคส์ครับเป็นทีมที่มีเกมบุกดีครับแต่เกมรับไม่ค่อยดีเกมนี้เล่นที่สนามเชสเซนเตอร์เป็นเกมที่วอริเออร์ต้องเก็บชัยเท่านั้นครับเนื่องจากเพิ่งแพ้มาแบบหมาดๆครับชัยชนะในเกมนี้จึงสำคัญมากครับและด้วยเกมรับที่ดีกว่าของวอริเออร์ในวันนี้ครับคิดว่าทางด้านสะพานทองน่าจะเอาชนะได้เกินแปดแต้มยืนฝั่งพี่แกงสตีเฟนเคอรี
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ